ตัวเราเองอะค่ะ ตั้งใจทำสินค้าตัวนี้ขึ้นมา แล้วเราใช้เองด้วย อยากให้สินค้าอันเนี้ยใช้แล้วมันเห็นผล ก็เลยตั้งใจทำสินค้าตัวนี้ออกมาค่ะ เพื่อให้คนเป็นแผลรู้สึกมั่นใจขึ้น รู้สึกกล้าใช้ชีวิตต่อไปได้มากขึ้น จุดเริ่มต้นของเพียวริก้าก็เริ่มมาจากตัวจิ๊บเองเนี่ยแหละค่ะ เป็นแผล ก็คือตอนนั้นเนี่ยเอ็นขาดต้องเข้ารับการผ่าตัด แล้วก็เริ่มมีแผล สิ่งที่ต้องก้าวข้ามก็คือ เอ็นมันขาด นะตอนนั้นแผลมันแบบมันใหญ่มากค่ะ สิ่งที่กลัวก็คือมันอยู่ในบริเวณมือที่ เราต้องใส่แบบจิวเวลรี่แล้วเรากลัวการเป็นแผล กลัวแผลว่ามันจะนูน มันมีความกังวลไปหมดเลย คนที่เขาเป็นแผลเขาก็ต้องกังวลเหมือนเราแน่ๆว่าแบบเฮ้ยแล้วเราจะแบบ มันจะสวยเหมือนเดิมไหม เราจะใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมไหม ซึ่งมันเป็นแรงจุดประกาย อยากเข้าไปช่วยคนให้ก้าวข้ามผ่านบาดแผลเหล่านั้นให้ได้
ในมุมของ Puricas ครับ ถ้าต้องสื่อสารกับคนที่มีแผลใจอะครับ จริงๆแล้วก็ในมุมแบรนด์เองก็พยายามจะสวมหมวกผู้บริโภคแหละครับว่าถ้าเขามีแผลประเภทเหล่านั้น เราจะรู้สึกยังไง ในมุมของผู้บริโภค มีรอยสิว มีรอยด่างดำ มีเรื่องของแผลตามร่างกายแผลผ่าตัด หรือแผลคีลอยด์หรือแผลแมวข่วนหมากัด หรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุครับ ถ้าเป็นเราเราจะรู้สึกยังไง นั่นคือจุดเริ่มต้นของการตั้งคำถามก่อนว่าเราจะสื่อสารแบบไหน สิ่งที่ Puricas จะสื่อสารกลับไปก็คืออยู่เคียงข้างเขาครับในแต่ละรอยแผลว่าเขารู้สึกอย่างไร แล้วก็พยายามสื่อสารว่าสินค้าเราจะช่วยในการเยียวยาแผลแต่ละประเภทได้อย่างไรบ้าง เปรียบเสมือนเพื่อนคนหนึ่งครับที่อยู่เคียงข้างทุกรอยแผล พยายามจะให้กำลังใจให้ประสิทธิภาพของสินค้าช่วยเยียวยารอยแผลเป็น แล้วก็ผ่านช่วงเวลาที่แย่ของรอยแผลเหล่านั้นไปได้ด้วยดีครับผม
ก็เลยเริ่มคุยกับทีม อาร์ ดี แล้วก็เริ่ม research กันตามหาสารสกัดว่าแบบ เอ๊ะ มันมีสารสกัดอะไรบ้างที่เอามาช่วยเราได้ตั้งแต่ stage แรก แล้วสารสกัดอะไรที่ช่วยให้แผลเราหายได้จริง เหมือนเราไม่เคยเป็นแผลมาก่อน แล้วก็เริ่มอ่าน paper เยอะมากเลยค่ะ อ่านเจอแบบ อ่านเจอหลายตัวเลย แต่เราก็มาเจอกับตัว Dragon Blood เนี่ยแหละ ตัวที่แบบตอบโจทย์ในเรื่องของการเป็นแผลมากๆ เพราะ Dragon Blood เนี่ยช่วยในเรื่องของ anti inflame แล้วช่วยในเรื่องของการสมานแผล ไอ้สิ่งหลักๆเลยเนี่ยที่สำคัญก็คือการสมานแผล ซึ่งเมื่อ สิบยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยยังไม่เคยมีสินค้าตัวไหนที่ทำได้ในเรื่องนี้ พอ research มาเจอตัว Dragon Blood อะค่ะ ก็เลยรู้สึกแบบประทับใจกับสารสกัดตัวนี้มาก แล้วอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสใช้สินค้าดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็บวกกับตัวเราเองอะค่ะ ตั้งใจทำสินค้าตัวนี้ขึ้นมา แล้วเราใช้เองด้วย อยากให้สินค้าอันเนี้ยใช้แล้วมันเห็นผล ก็เลยตั้งใจทำสินค้าตัวนี้ออกมาค่ะ เพื่อให้คนเป็นแผลรู้สึกมั่นใจขึ้น รู้สึกกล้าใช้ชีวิตต่อไปได้มากขึ้น Scarlationship จริงๆ แล้วมาจากคำว่า scar บวก relationship ก็คือการได้มี relation กับคนที่เป็นแผล การได้เข้าไปมี moment ไปรับฟังเขาอะค่ะ แล้วก้าวข้ามผ่านกับความไม่มั่นใจนั้นไปกับเขา
รอยแผลเป็นกับคนน่ะเป็นของคู่กัน ทุกๆรอยแผลเป็นมีเรื่องราวครับ แล้วก็ทุกๆรอยแผลเป็นมีความรู้สึกอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นหน้าที่ของแบรนด์คือการมั่นใจว่าเราจะสามารถผ่านทุกรอยแผลไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถอยู่เคียงข้างทุกๆรอยแผลเป็นของผู้บริโภคได้ทุกๆคนครับผม ด้วยความตั้งใจของคุณจิ๊บครับที่อยากออกสินค้าที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพออกสู่ผู้บริโภคนะครับ หน้าที่ของคนทำแบรนด์คือการมั่นใจว่าการสื่อสารเนี่ยส่งไปถึงผู้บริโภคเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาว่า Puricas เนี่ยเป็นแบรนด์แรกที่สามารถสื่อสารและก็ยืนยันกับผู้บริโภคได้ว่า Puricas จะสามารถลดเลือนรอยแผลเป็นกับผู้บริโภคได้ภายใน เจ็ด วันครับผม
ไม่คิดเลยค่ะว่า Puricas จะมาถึงจุดนี้อะไรเงี้ยค่ะ ที่แบบประสบความสำเร็จมากๆ แต่มันเหนือความประสบความสำเร็จอะคือณวันนี้ เราขายเกือบร้อยล้านหลอดแล้ว แต่สิ่งที่มันน่าภูมิใจกว่านั้นคือ คือการที่เราได้ดูแลทุกคนมากขนาดนั้น แล้วถ้าทำให้เขาหายอะค่ะ อันนั้นคือเป็นอะไรที่ fulfill มากๆ จิ๊บเองกับทีมงานนะคะ ดีใจทุกครั้งที่ได้รับ inbox จากลูกค้า หรือทุกๆคนที่เป็นแฟนคลับของ Puricas ส่งกลับมาว่าแบบ เออพี่แผลหนูดีขึ้น พี่แผลหนูหายแล้ว พี่เจ็ดวันเองทำไมมันดีขนาดนี้ ทุกๆครั้งที่ได้รับ feedback กลับมาหรือคอมเมนต์กลับมาแบบนี้ค่ะ คือแบบทีมงานแล้วตัวจิ๊บเองคือดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลแผลนั้นค่ะ
ความตั้งใจของการออกสินค้าของ Puricas ทุกสินค้าคือการมั่นใจว่าสามารถจัดการทุกปัญหารอยแผลเป็นที่ Puricas สามารถจัดการได้
เราอยากเข้าไปอยู่ใน moment ในหลายๆ moment อยากเข้าไป heal เขาในทุกๆจุด เช่น คนอยากรักสัตว์ อยากแบบอยากเล่นกับเขา อย่างแบบอยากให้ความรักเขาอย่างเต็มที่ ก็เล่นไปเลยไม่ต้องกังวล แล้วให้ Puricas เข้าไปจัดการบาดแผลเหล่านั้น หรือแม้แต่คุณแม่ที่กำลังจะผ่าคลอดอะไรเงี้ย เราจะกลับมาสวยเหมือนเดิมไหม เราก็เข้าไปใน micro moment ต่างๆ เข้าไปดูคนตามการใช้ชีวิตน่ะ
สิ่งที่เราอยากจะทำงานมากกว่าแค่การขายผลิตภัณฑ์ หรือการจัดการเรื่องของรอยแผลที่ร่างกาย คือการมั่นใจว่าทุกๆสินค้าของ Puricas สามารถจัดการทุกรอยแผลและช่วยเยียวยาแผลใจที่ทุกคนมีกับรอยแผลทุกๆแผลได้ในอนาคตครับผม
พอเราทำ research มาค่ะ ณ ปัจจุบันเนี้ยแดดในเมืองไทยอะแรงมากๆ ซึ่งผู้บริโภคเองจริงๆอะอาจจะไม่ได้สังเกต แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นจากผลกระทบเนี่ยมันทำให้ผิวเกิดการคล้ำแดดเกิดขึ้น ว่าจะเป็นการสร้างเม็ดสีที่ผิดปกติ ทำให้ไม่ว่าจะเป็นบริเวณหน้าหรือร่างกายเนี่ยทำให้เกิดจุดด่างดำเกิดขึ้น เราก็เลยคิดค้นตัวสินค้าที่ช่วยลดเลือนจุดด่างดำไม่ว่าจะเป็นบริเวณหน้าหรือร่างกายออกมาค่ะ
ทำไมถึงเลือกเขื่อนเป็น brand ambassador ครับ ในมุมของแบรนด์ครับ จริงๆแล้วตลอด สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาเรามีหน้าที่ในการดูแลแผลกายของผู้บริโภคครับ ในหลากหลายประเภทของแผล แต่ในมุมของแผลใจครับ เราเองก็อยากมองหาคนที่สามารถเป็นตัวแทนของแบรนด์ที่สามารถดูแลแผลใจกับผู้บริโภคได้
พี่เขื่อนเข้ามาตอบโจทย์ในเรื่องของการ heal แผลใจได้ดีมากเลยค่ะ เพียวริก้าทำหน้าที่ในเรื่องของการ heal แผลกายแล้ว พี่เขื่อนเข้ามาเติมเต็ม แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการที่เพียวริก้าอยากเข้าไป heal แผลใจให้กับทุกๆคน แล้วก็ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของเพียวริก้าช่วย heal ใจให้กับทุกๆคน ก้าวข้ามผ่านความไม่มั่นใจได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
Puricas ดูแลแผลกาย คุณเขื่อนดูแลแผลใจ ทำให้สองส่วนนี้ครับบรรจบกันอย่างสมบูรณ์แบบ จึงเป็นที่มาของการเลือกคุณเขื่อนเป็น brand ambassador ครับผม
สิ่งที่ภูมิใจที่สุดของแบรนด์เพียวริก้าค่ะ ไม่ใช่แค่รางวัลการันตีขายดีอันดับหนึ่งเจ็ดปีซ้อน ไม่ใช่ยอดขายแบบร้อยล้านกว่าหลอดที่เรากำลังแบบโตขึ้นเติบโตขึ้น แต่มันคือความภูมิใจที่ทุกคนนึกถึงเพียวริก้าเวลาที่เขาเป็นแผล
มันเป็นสิ่งที่เราภูมิใจครับว่าวันนี้สิ่งที่เราตั้งใจทำตั้งใจสื่อสาร ตั้งใจสร้างแบรนด์เนี่ยมันส่งผลลัพธ์แล้วก็มีผู้บริโภคแหละครับ สื่อสารกลับว่ามันดีจริงๆนะครับผมขอบคุณผู้บริโภคมากๆครับที่ยังมั่นใจเราแล้วก็อยู่เคียงข้างเราตลอด สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาครับผม
เพียวริก้ารู้สึกขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ทุกคนนึกถึงเพียวริก้าในวันที่ทุกคนมีแผล แล้วก็ขอบคุณที่ให้เราอยู่เคียงข้างคุณก้าวข้ามผ่านความไม่มั่นใจนั้นนะคะ
ต้องย้อนกลับไปที่คุณจิ๊บอีกเหมือนเดิม เพราะว่าด้วยความที่เราเองเนี่ยอยากจะสื่อสารอย่างตรงไปตรงมากับผู้บริโภคครับ แล้วก็อยากจะสื่อสารด้วยข้อเท็จจริง fact และข้อมูล เพราะฉะนั้นแล้วในการสื่อสารต้องมั่นใจว่าเราไม่ overclaim เราพูดจาก fact จากสินค้าจริงๆ แผลเป็นประเภทไหนที่เราช่วยเหลือผู้บริโภคได้ แผลเป็นประเภทไหนที่มันเกินจุดที่เราสามารถช่วยเหลือได้ เราก็ต้องสื่อสารกับผู้บริโภคเช่นกันว่าเราทำไม่ได้นะครับ อันนั้นคือความจริงใจที่เรามีเสมอมาตลอด สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาครับผมสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับผม Puricas เองก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบสอง ครับ แล้วก็กำลังก้าวเข้าสู่ยอดขาย หนึ่งร้อย ล้านหลอดครับผมก็ต้องขอบคุณคู่ค้าแล้วก็ผู้บริโภคทุกท่านครับ ที่ให้การสนับสนุนแบรนด์มาเป็นอย่างดี แล้วก็ในมุมของแบรนด์เองในฐานะของ brand communicator ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ แล้วก็ทาง Puricas สัญญาว่าจะออกสินค้าที่มีประสิทธิภาพมีคุณภาพให้กับผู้บริโภคอย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็เราพร้อมก้าวผ่านทุกรอยแผลไปด้วยกันครับผม
จิ๊บเองขอเป็นตัวแทนของเพียวริก้าขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนเพียวริก้ามาโดยตลอด และขอบคุณที่ให้เราอยู่เคียงข้างกับทุกคน เวลาที่ทุกคนมีบาดแผลนะคะ